สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง Cavity Street อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นวันที่ชิลแบบชิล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 จนต้องออกหาล่า airdrop นะฮะ วันนี้มาดูกันว่าจะล่า airdrop ได้หรือตาย ไปรับชมรับฟังกันเลย ว่า
รถเลย
จริงๆแบบ เหมือน ขี่รถรถไม่ขี่รถอยู่เรายิงมันก็ตกรถใช่ไหมพี่
ฮะ
คือมันเป็นผมเห็นลุงแม็กใช่ปะวะอืมเขายิงตกรถเลยอ่ะ
ใช่ใช่ taser ยิงตกรถเลย
โอ้โห อยากเอา
ประเทศเก่าที่พี่มา taser ก็มาแล้วแต่ว่าแม่งคาบยากไอ้
อืม
ยากชิบหาย
ผมรอเขามาชุบผมแล้วผมก็จะหารถไปให้เขาคืนนะผมก็ไปตามหมอ เสียงดังนิดนึง ชุบไปดิ
ต่อยกันนานจังวะเนี่ย
ใช่ผมรู้สึกว่าต่อยกันนานจังวะ
กลัวจะเอ๋อเด้
<laughs> มันจะมีการมาเปิดกระชาเลยอีกเนาะ อ๋อมีบางส่วนเนอะที่ไม่เข้ามาเอาใช่ไหม ก็มีคนไม่เอา
บางส่วนก็รอไง
อืม
รอเข้าทีเดียวคนน้อยๆค่อยเข้ามานะ
เพราะมีเขาบอกว่ามาช้าแล้วกลับตายนะ
ไอ้มันก็พิมพ์เหมือนกันเนาะ
โอ้ เนาะกด ESC ไม่ได้ตั้งค่า เออพี่ผมไปต่อยแอดมินด้วย
อืม
<laughs> ไม่รู้เห็นตัวผู้หญิงเดินโดโดโด วิ่งไปทุบมาตุ๊บตุ๊บสองสามหมัดนะเอ้ย หลายบาทอยู่เขาจ้วงผมทีเดียวตายดิ สักพักหนึ่งเขาก็ชุบ อ้าวไม่ใช่ละกูก็เลยถามเอออันนี้พี่เป็นอะไรครับเป็นแอดมินหรือเป็นนายกครับ เปิดมาเป็นผู้หญิงเป็นแอดมินค่ะ เอ้าผมขอโทษครับไปแล้วผมวิ่งตีจนเดินต่อเลย เออเลยไปตีแอดมิน
โอ้โหจิบยาให้ด้วยสันเอ้ย
อะไรพี่
ขายแล้วไม่ซื้อเอง ตอนนี้ไม่ได้แล้ว
แม่งเอ้ยมีคนเหลือภาพถ่ายเยอะกว่าหมออีกอะ ฮัลโหล คนในสภาคุณอะฮัลโหลคุณคาโตมัส
ว่าไงครับ
คนในสภาคุณแม่งมีภาพถ่ายเยอะกว่าหมออีกตอนเนี้ย
เอาก็ตั้งแต่ตอนก่อนจะขึ้นสภาอีกรอบนึงไปเล่น story ไงก็ซื้อไปกับหมอเยอะเหมือนกัน
อ๋อ
เมื่อไหร่จะเปิดกันเสร็จจะได้เกิด
ผมช่วยขัดให้
จะเกิดบอกหมอบอกว่าจะเออแล้วอ่ะได้ปะ
แล้วต้องบอกไงอะครับ
ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าแม่งยังต่อยกันไม่เสร็จอ่ะจะเออแล้วครับ
อ๋อตะโกนบอกเลยเหรอ
เออเหี้ยตะโกนไม้300เมตรอยู่แล้ว
ฮัลโหล
ใครอ่ะ
ฮัลโหลครับ
ลูน่าเหรอ
เว้ย
<laughs> ไม่ใช่
อ๋อ
อ๋ออ๋ออ๋อพริก
ใช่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 
อ๋อจำเสียงได้
เอ้าคุณพี่พูดเหรอ
ใช่
ใช่ใช่
อ้าวผมแดงครับผมแดงครับสวัสดีครับ
หลานผม
ครับครับ
พี่แดงไว้ถ้
อย่าลืมไปโหวตพริกด้วยนะ
ำแป๊บนึงเสียงลง
เอาพริกร้องด้วยเหรอ
เอางี้เหรอไม่คุณผมโหวตคุณแล้วคุณโหวตผมเปล่า
อุ้ยอะไรอ่ะในแก๊ง <laughs> ผู้หญิงคนเดียวก็โหวตเหรอปะ
ไม่เราเลขเราแลกกันเนี่ยเราแลกกัน
ได้เลยได้เลยได้เลย
เออ
คุณชื่ออะไรอ่ะ
ผมชื่อแดง
ไม่หมายถึงในอ๋อแดงใบ
แดงใบท่อม
เออก็แดงแดงใบท่อมไง
ชื่ออย่างที่
แล้วถ้าไม่โหวตกันนะ
ไอ้เนี่ยเดี๋ยวผมกำลังจะโหวตเนี่ย
ดูดิคุณกล้วยได้ตั้งเท่าไหร่แล้วเหอะ
พี่แดง
อ๋อ
ค่าโหวตต้องเอาอะไรไหม
ผมได้4อ่ะน่ารักที่สุดละโอ้โห หมอกล้วยนี่ก็เกิน
เออเกินไปมากอ่ะ โห20เลยเหรอชนะชัวร์ได้ตั้งแสน
ได้ตั้งเท่าไหร่นะ
แสนปะไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ในไอซี
ไม่รู้ ไปฝัดเราไปเรียกแกงเรามากดฝัดแบบฝัดเอาแบบไอ้นี่ไหม
เอามาหารเหรอ
ไม่เราฝัดเราฝัดกันแล้วก็แบบเราแจกแกงอ่ะ
เออเออเอาไปเล่นที่แกงเลย
เราก็อยู่แก๊งเดียวกันไหม แล้วยังไงเนี่ยพริกเข้าปะเนี่ย
ไม่รู้
หรือว่าจะเป็นช่างหรือยังไง หัวหน้า
ใครที่เดินปืน
หลานลุงบ้านเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อ
จะรับเป็นลุงหรือเปล่าไม่รู้
เอ้า หลานเป็นหลานลุงบานไง
ตอนนี้คุณอยากเกิดมากเลยอ่ะผมจะเออ
เจอจริง
โอ้ยต่อยกันเองขอบคุณครับ
นะโหวตให้แดงไปตองละ
เฮ้ยเราพีกอ่ะ
ให้ไปซ่อมไป
เฮ้ยผมโหวตให้แล้ว
โอ้พลิกได้โคตรเยอะอะ
11 แล้ว
พีกได้ 100
เห็นแล้วอะเพิ่งโหวตเมื่อกี้นะได้โคตรเยอะ
โอ้โห
ผอ ผอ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 แบบผอหมอก็คือแบบว่า เอานี่ไปเลยจ้า
เอาไปเลยเอาไปเลย
เออ
โหเขาได้20แล้วอ่ะ
อ้าวพลิกร้องตอนไหนอะ
อ้าวพีกร้องตอนไหน
เฮ้ยพี่ยืนฟังอยู่ร้องไปครึ่งเพลงแล้วอ่ะแล้วก็ผมยืนฟังอ่ะร้องไปครึ่งเพลงแล้วอ่ะแต่ยังไม่เปิดไมค์ตะโกนเลยนะ
เพลง
คนนั่งไป
นะ
อ๋อ
ยืนออเต็มหน้าเวที
อ๋ออ๋ออ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วที่ผมเดินไปหน้าเวทีป่ะ
ใช่ใช่
คือคนไปยืนอยู่หน้าเวทีอ่ะแล้วประเด็นคือแม่งไม่ใช่ไอ้นี่เลยนะ
อ๋อ เห็นพอจะ
ไม่ได้เปิดจอไว้
คือ คือไปยืนออกันอยู่หน้าเวทีเว้ยแล้วแบบว่าไม่ได้แบบว่าไม่ได้แบบอยากฟังไม่ได้แบบไอ้นี่นะคือไม่ได้ยิน
เรียบร้อย
<laughs>
โอ้โห
เอาก็พีกไม่ได้เปิด จอไว้
ขำชิบหายเลย ยืนแบบโอ้ยอีกนิดนึงก็ขึ้นไปยืนฟังข้างๆแล้วอ่ะ
คือเขาอยากต่อยกันไม่เสร็จเลยอ่ะ
เกินไป
ฉันหายไปไหนปิดมาหนีเลยอ่ะ มือเกือบกดเคสแล้วชิบหายแล้วดีนะไม่กด
คือแล้วเขาไม่ได้เข้าเวรมาตั้งนานแล้วเขาไม่เตะแบบว่าพลิกออกเวรเหรอเอ้ยออกช่างเหรอ
ไม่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  ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
นี่ไงสัน ขาฉันไป
เกิน 5วัน
ขาฉันไป
ก็ได้เก็บ
แล้ว
เข้าเวร
paycheck
ขาฉันไป
เอาตังค์
ใช่ใช่เข้าเวรเอา paycheck
อืม
<laughs> ได้เท่าไหร่อ่ะ2,000ป้าเห็นอ่ะ
ได้3,500
ฮะ
3,500ก็เป็นรองไง
ไม่เสร็จอีกเหรอวะเฮ้ยเฮ้ยผู้หญิงเฮ้ย
ใครไปลอง
ใช่ใช่เป็นรองเป็นรอง
พริกภูไง
ไม่พีคไม่ได้ไปลอง
โอ้ผึ่งเลยอะ
ไม่ใช่หมายถึงลุงอะเป็นรอง
อันนี้อีกแล้วผู้หญิงไม่ได้เลย
อ๋อลุงได้3,500ใช่ไหมพีคได้ 2,000
ใช่ใช่
เดี๋ยว ลงอธิบายหน่อยครับยังไงเนี่ย
ฮะ
คือมันจะไม่
ฮะ
มันจะเป็นบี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 ผู้หญิงในที่ผมเรียกกัน
ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องลนไม่ต้องลนไม่ต้องลน
ไม่
บอสจำไม่ได้อะที่ผมบอกว่าจะพาผู้หญิงเข้ามา
ไม่ต้องลน
หลานผมอะ
เฮ้ย
ที่ผมบอกจะพาหลานเข้ามา
บอกเลยว่าลูน่าหัวเน่าแล้ว
เดี๋ยวมาให้
ฮะ
<laughs> บอกเลยว่าลูน่ามาลูน่าหัวเน่าแล้ว
แล้ว แล้วผู้หญิงในดิสผมมีคนเดียวอ่ะแล้วผมตกใจเลยอ่ะเมื่อกี้เข้ามาเสียงผู้หญิงหูผึ่งหน้าร้อนเลยอ่ะ
โห
<laughs>
ตอนนี้ตาแดงแล้วอ่ะเกิด
ปกติ
แต่ละ
ปกติ
ที่อะไรขึ้นไม่รู้
คน
ปกติปกติผู้หญิงมีลูกสาวซันคนเดียวไง
ครับ
พี่แดงพี่
ฮะ
เหมือนฝันเลยว่ะพี่
มันฝันมันฝัน
<laughs>
เออ
อะไรวันนี้
อะไรครับเนี่ย
หมอช่วยผมหน่อย
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมมีหมอยีวาคนเดียวแล้วไม่ได้ไม่ได้ผมมีหมอยีวาคนเดียว
เอา ชุบหน่อยครับ
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ใจเย็นหลานผมใจเย็นหลานผมใจเย็น
ดูดิ แต่แล้วก็หมอไอ้มาแล้วกันอะไรหนี
มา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 ผมหมอเอวาคนเดียวลุงไม่ต้องห่วงนะลุง
แล้วก็หมอไอ้มาแล้วก็ผู้หญิงคนแล้วก็ผู้หญิงคนนี้
พอ จริง
<laughs>
ตอนนี้แบบโดดละเออตอนนี้ค่อยโดดเนาะ
เอ้า
อยู่ก็มีไฟทำงานเว้ย
เขาเกิดกันยังอ่ะ
ฮึบ ฮึบ
ยัง
ฮึบ ฮึบไอ้คันรอบเมืองกัน
ตอนเย็นแต่ตมแล้ว
ฟิตฟิตฟิตเฉย
พลิกตมแต่พรุ่งนี้มาใหม่
ฟิตเฉย
อยู่ดีก็ฟิตที่ทำงานเนาะ
นะ
ปังไม่ต้องพึ่งไวอาก้าเลยอ่ะพี่แบบว่าผมพร้อมเลยอ่ะ
จบแล้ว
ยาเฮียอะไรผมไม่ใช้แล้วอ่ะ
เฮีย เสียอาการชิบหายเลย
เปล่า
คนสุดท้ายจุด
เองนี่นะ
พี่
แล้วพี่เข้าเมื่อไหร่
โอ้ คนจะคนสุดท้าย
โอ้
ก็
เนาะ
พี่แล้ว
เดี๋ยว มันออกช่างนี่มันต้องเสียตังค์ปะ
ไม่ตอนนี้เรา
ไม่ต้องครับคูลดาวน์
ไม่
cooldown ครบแล้วเราอะเรา
3 วัน
cooldown ครบกันหมดแล้ว
ไม่เดี๋ยวลุงไปแจ้งเขาหรือยังว่าออกอ่ะ
ฮะ
เอาเขาปลดชุดทั้งเขาปลดออกทั้งชุดแล้ว
อ
หรอ
ใช่ใช่ใช่มีชุดใหม่เข้ามาหมดแล้ว
ืมแต่ว่าพริกยังเป็นอยู่อ่ะ
เออผมลุงก็ยังเป็นอยู่
อ้าว
เออพริกยังเข้าเวรได้
งั้นก็ต้องรองั้นก็ต้องรอเพิ่มต้อง
ไม่ใช่หมายถึงว่า
รอให้ปลดก่อนแล้วค่อยคูลดาวน์3 วัน
ไม่ใช่หมายถึงว่าเขาปลดออกหมดแล้วแต่ว่าหมายถึงว่าเขายังไม่เอาโลออกเฉยๆอ่ะ
ใช่ใช่แอดมินยังไม่เอาโลออก
อ๋
อืม
แต่เรา
อ
เชิงแบบประมาณเรา หมดแล้วเนี่ยแล้วอะ
งั้นไปหาสระน้ำกันไหมไปหา
หมดวาระ
แอดมินกันไหมไปเคลียร์
ได้
จะได้จบจบไปติดต่อแอดมินกัน
ยังไม่เกิดเลย
ยังไม่เกิด
นั่นแหละไปติดต่อแอดมินกัน
ได้ แต่ว่าเดี๋ยวพริกมาพรุ่งนี้ ฝากบอกด้วย
มายังไงเอ่ย
เดี๋ยวขึ้นเครื่องบินไปต่างประเทศก่อน
อ๋อโอเค
เออไปประเทศไหนอ่ะมีวีซ่ายังเดี๋ยวไปด้วย
ประเทศ JRK อะมาเปล่า
โอ้ JRK JRK พี่อยู่ JRK JRK
เฮ้ย JLK
<laughs> ใช่
JLK
ใช่ใช่
อ๋อ
แพ็คกระเป๋าแป๊บ
JLK
เก็บกระเป๋า
<laughs>
ที
ใจเย็นใจเย็น
จุด
บอสใจเย็นบอส
ส่งหลุดนิดนึง
JLK หรือ JK นะ
JRK
JRK
ก็จะแค่
คือที่ไหนอ่ะ
แค่นะว่า
ที่
คือที่ไหนอ่ะ
โอ้เดี๋ยว มันคือโอ๊ย
โอ้ยอยากฟังเพลงโนวิดแล้วว่ะไอ้เหี้ย
มันคืออีกประเทศหนึ่งของพี่เองแหละ
เฮ้ยตัน เออ โถ ซื้อตั๋วเครื่องบินเลยซันไป
ได้พี่
ย้ายประเทศด้วย
ไปโว้ย
ไปกัน
ใจเย็นนะเกรงใจ R8 ที่กูขับอยู่ด้วย
<laughs>
พี่
ตั้งแต่ประเทศนู้นแล้วน้ำตาจะไหล
รถไม่ได้ขายสักคัน
อยู่กันนานๆนะประเทศเนี้ย
เฮ้ยนานแน่นอนพี่ตราบใดที่ยังมี
เออเจอจอขาวเฮ้ย
แรงขับเคลื่อนดีๆไม่ใช่แก๊งนะสาวๆอ่ะ
แอบขาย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 
ตกใจหมดอยู่ดีจอขาว
อืม
แอบขายด้วย
เดี๋ยวพี่หาสาวเข้ามาเพิ่ม
เฮ้ยไอ้ก๊อตมีงานแล้ว
อืม
ทำสูตรหญิงไอ้เหี้ย
เอ้าแล้วไหนบอกว่าจะทำสูตรหญิงตั้งแต่ตอนนั้นนี่
บอก
เฮ้ยผมยังไม่ได้ทำเลยเนี่ย
ใช่ก็พริกยังไม่มาไงก็เลยยังไม่ได้ทำ
อ๋อ อ๋อ
ใช่ทำนี่มาปุ๊บนี่คือทำแบบทำเพื่อคนเดียวเลยอ่ะ
หัวขาสั้น
ใช่ใช่ใช่รู้
<chuckles>
นี่ไงก็เนี่ยสูตรผู้ชายมันเป็นน้ำเงินล้วนใช่ป่ะของผู้หญิงแล้วต้องแบบ
พริกยังไม่มา
น้ำเงินขาว
ทองทองแม่งทั้งหมดเลยทองแม่งทั้งหมดเลย
<laughs>
ไม่ผู้หญิงสูตรผู้หญิงอ่ะให้ จ้างเนยทำเหมือนเดิม
<chuckles>
เขาแบบเนียบเลยละเมียดเลยอะ
ก็ทำไม่เนี้ยบ
<chuckles>
แบบว่าแทบจะเป็นสูตร handmade อยู่แล้ว
บอกเลย
นั่งเย็บ
โอเค
ว่ากระดุมทุกเม็ดนี่
ทีละเส้นนะพี่
เราต้องไปหาแอดมินปะตอนเนี้ย
ตัดมือ
ฮะ
ต้องไปดีกว่าพี่ไปไป
แล้วเราแล้วพีคต้องไปปะ
ไปไปครับไปไปไปหมดเลย
ไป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 
อ่ะไปดิไป
ไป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  เนี่ยบอมบะลังเนี่ยมันไม่ได้ออกเฮ้ยแล้วชุบด้วยดิเฮ้ยมึงอย่าฮิวอย่างเดียวสิ
คือประเทศเลยอ่ะ
เออฮิ้วอย่างเดียวไม่ชุบให้
แอด
เออ
มันก็ค้างกันในตัว
แล้วไม่หิว
แล้ว
ไม่หิวแล้วชุบก็เรียบร้อยเด
ถามพี่แดงไปเจอเขาเหรอ
เปล่าเปล่าเปล่า
แล้วพี่แดงเจอรู้ได้ไงเขามาได้ไง
มาให้หลานโรงพยาบาล
เอ้ ยทำไม
อ๋อ
นี่หลานโรงพยาบาลนี่
ว่าอยู่ พี่
ใช่ไหมพี่ผู้เป็นหลานโรงพยาบาลใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เออ
ผมไปเจอเขาไง
ตรงนี้ไอ้ก๊อตน้ำลายไหลอ่ะ
มีจีเขาด้วย
พิกผู้พิกเคยพาไอ้นี่อ่ะเคยพาลูคัสไปเลี้ยงไก่
อ๋อ
เยอะเยอะแล้วฟาร์มของด้วยกันเลย
เดี๋ยวแล้วฮิวไม่ว่าแล้วทำไมไม่
ทำไมไม่ชุบ
เออไม่ชุบ
เอาชุบผมหน่อยถ้าไปแอดชุบผม
ไม่รู้ว่ากดเคสแล้วอ่ะ เรียบร้อยแล้ว
เอ้าผมบักเอ้าเรียบร้อย
ไอ้ไม่เป็นไรอ่ะ ไอ้ไม่เป็นไรอ่ะ
แอด
หิวไม่ชุบอ่ะไอ้
พี่ผมบักอ่ะผมคือผมลุก
ซอมบี้ครับ
บ้าเหมือนกันเป็นเหมือนกันเป็นเหมือนกัน
อุ้ยตกใจหมดโอ้ย รถยังไม่คืนเขาเลย
เอ้า กูกดเคสแม่งเลย
กดไปแล้วเมื่อกี้กดเคสไปแล้วทีหนึ่ง
แอดยังตายอยู่เลย
เอ้า
แต่ไม่ชุบตัวเองอ่ะ
เอ้า
เอาได้ไงตายละ เขายิงซ้ำอ่ะ
เอาละ
เดี๋ยวลุกรถไปคืนเขาเลยตอมอ <laughs> ไม่ใช่หรอกตอนแรกก็ไม่ได้สงสัยนะสักพักหนึ่ง ชื่อเรียกชื่อพี่ภูฮะเริ่มคุณละ เริ่มคุณละใช่เลยใช่แน่ๆเหี้ย เมื่อกี้เราทักไปหาเขาอยู่แล้วใช่พี่ปะ ใช่จริงเลย แอดชุดเพาะ อยากรถไปคืนในตมแล้ว
เอ้าแอเป็นไรอะ แอเป็นไรวะเนี่ย
แอดมินถือ
เอาแอดทำไมไม่ชุบตัวเองอ่ะเป็นไรอ่ะ
นั่นแหละทำไมไม่ช่วยตัวเอง
แอดเป็นไรอะแอดไม่ชุบตัวเองอ่ะ ฮะ แล้วคือตอนเนี้ยเอามาละ
ไงชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
มาละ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 
ต้องให้กดไมค์
โอ้ เลยลุกสักที จะได้รถไปคืนเขาทัวร์เขากัน <coughs> เอา
เช่วิ่งผิดทาง
โอ้หน่วงเกินโทรศัพท์ไม่ขึ้นเลย ผมหาได้ผมไปต่อยแอดมินอะแล้วเขาโยกผมนัดช่วงผมนัดเดียวตายเลย
อ๋อเหรอ พี่โดน พี่พี่พี่เอ้ยพี่จะบอกว่าไอ้นี่ไว้ตันตัน
แบบด้วยหารถไปขึ้นเขาก่อนแบบนึง
ตันตันตันรถพี่อะ รถไอ้รถกระบะซิ่งพี่อะเด้งหน้าเด้งหลังได้ด้วยนะเว้ย
เฉด
เด้งไฮดรอลิกได้ โคตรเท่โคตรเท่เดี๋ยวไปดูที่กาลาดไปดูที่กาลาดพี่จะเอารถไปกาลาด
เอาอะไรมารับสายนะโอ้ จะรถคืนไม่ขโมยซะ อุ้ยเกือบชนไอ้เหี้ย กินแย่อะไรกินแม่กินยา กินแย่อะไรกินแม่กินยา ตอนนี้แบบไม่รู้ เอารถเก็บก่อนก็ได้บ้าง ไม่รับสายใช่ไหมขโมยแม่ง
นอนนะนอนยาวเลยโอ้ย ดูเป็นไงอะ
แบบ ช่างมันลุมมาดิ
นอนยาวเลยอะ นอนยาวเลยเราอะ
ยาวดิช่างแม่งลุมมาดิ
โอ้ผมโดนมีดแทงร่วงเลย
เขาบอกห้ามใช้อาวุธ
เมื่อกี้แอด
อันนี้ช่างมันลุมกันเลยช่างมันวิ่งเข้ามาลุมเลยสี่ห้าคนอ่ะ ปัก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  หนีไม่ทันอ่ะ อันนี้กะว่าจะตอมอแล้วอ่ะ ไม่ไหว ปวดหัวจะจัด
เดี๋ยวผมก็จะไปละ เดี๋ยวพรุ่งนี้เข้าโคเหล็ก1,400 1,400ก้อนอะ
ลุงบานลุงบานลุงบานรู้ป่ะว่าไอ
ว่า
ยังไม่เห็นได้ซ่อมเลยลุง
ไอ้รถไฮดรอลิกอะมันเล่นมันใช้ยังไงอะ
ฮะ
ซ่อมแล้ว
ไฮดรอลิกรถอะ
ใช่ไงวะ
ไปแล้วลุง
เคยเห็นปะที่มันแบบมันเด้งอะมันเด้งรถแบบ
โอเคครับเจอกันครับ
เราเจอกันพรุ่งนี้ครับ
ปั๊มปั๊มปั๊มรถอะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่เคยลอง
ผมก็ไม่รู้ว่าแม่งใช้ยังไงวะ แต่ผมมายกล้อได้นะ
ยกได้ปกติใช่
ไอ้ยกหน้าไม่รถยนต์นี่รถยนต์อะรถไอ้นั่นอะ ไอ้รถคุณปู่อะกระบะซิ่งอะ
อ๋อ
กระบะคุณปู่อะ กระบะ60 โลอะ
ไม่แน่ใจ
ผมมายกหน้ามันได้แต่ผมเด้งมันไม่เป็นอะ
พี่ได้กดตัวนี้เปล่าที่ตัวเลขข้างๆคีย์บอร์ดอ่ะ พี่แดง
ฮะมันต้องกดยังไงวะ
พี่ได้กด พี่ต้องกดข้างๆคีย์บอร์ดน่ะที่เป็นตัวเลขกับ numpad อ่ะ พี่ลองกดดูนะเอ้ยใช่อะพี่ลองกดดู
เหรอ เนี่ยโรงพยาบาลผมจอดอยู่เนี่ย
อ่ะไงต่อ
เนี่ยเนี่ยมันเด้งอย่างเงี้ยได้
อืม
แต่ว่าผมอยากเด้งให้แม่งเด้งแบบ
ทั้งคันอะ
เด้งเลยอ่ะเออเด้งทั้งคันอ่ะ
แบบซ้ายขวาซ้ายขวาอะไรประมาณนี้ป่ะ
ใช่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 
เฮ้ย ทำได้เหรอเซิร์ฟเนี้ย
ไม่รู้ว่าเซิร์ฟนี้ทำได้ไหมอ่ะ
ถ้าเซิร์ฟอื่นอะทำได้อยู่
เออมันกดยังไงอ่ะ ปกติเซิร์ฟอื่นอ่ะ
เวรละจำไม่ได้ด้วย
ผมเคยเห็นน้องผมมันเล่นอยู่ ก็เลยงงว่าแม่งทำยังไงวะ
ต้องไปทำโช้คทำอะไรก่อนบอก
ทำแล้วทำแล้วทำมาแล้วฮะ
ทำหมดแล้วเหรอ
ใช่แต่งมาเต็มแล้วคันเนี้ย
ต้องไป search หาใน YouTube แล้วแหละนะ
เออ
ผมตะวานะครับเจอกันครับ
โอเคเจอกันครับผม
โอเคกันครับเจอกันครับอ่ะเดี๋ยวผมไปฟาร์มก่อนแป๊บนึงเจอกันฮะ
ครับผม
โอเคเจอกันครับ
ครับผม
ขอบคุณสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ และก็ขอบดูสำหรับใครที่ดูครบ 5 EP ที่ลงไปนะครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการตัดคลิปต่อ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อรอรับชมรับฟังได้เลย สวัสดีครับ บ๊ายบาย